สติปัฏฐานสี่หมายถึงธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งการเจริญสติ ธรรมในที่นี้หมายถึงธรรมสี่อย่างคือ กาย เวทนา จิต ธรรม พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญสติปัฏฐานสี่ว่าเป็นเอกายนมรรค คำว่าเอกายนมรรคหมายถึงโพธิปักขิยธรรม37ซึ่งครอบคลุมสติปัฏฐานสี่ด้วย มิใช่หมายถึงสติปัฏฐานสี่อย่างเดียว แต่เมื่อเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างถูกต้องบริบูรณ์แล้ว สติปัฏฐานสี่ก็จะกลายเป็นโพธิปักขิยธรรม37เอง เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ก็ให้นึกถึงภาพยนตร์แนวไซไฟเรื่องโลกกำลังจะประสบภัยพิบัติใหญ่ ที่ไม่มีทางป้องกันได้เลย และอาจเป็นไปได้ที่มนุษย์อาจจะสูญพันธุ์ จากมหาภัยพิบัติในครั้งนี้ เพื่อเป็นการรักษาเผ่าพันธุ์มนุษย์เอาไว้ นักวิทยาศาสตร์ระดับหัวกะทิจึงต้องระดมสรรพกำลังทั้งมวล เพื่อทำโครงการอพยพมนุษย์จำนวนหนึ่ง ไปตั้งถิ่นฐานบนดาวดวงใหม่แบบเร่งด่วนเพราะมีเวลาจำกัด ซึ่งโครงการใหญ่นั้นก็คือ โครงการสร้างยานอวกาศ สำหรับนำพามนุษย์เดินทางไปในอวกาศ แบบไม่มีการกลับมายังดาวโลกอีกแล้ว ปัญหาใหญ่สองอย่างในการสร้างยานอวกาศ ที่เป็นงานโคตรหินเลยก็คือ 1. ต้องเป็นยานที่มีความแข็งแรงสูง สามารถทนทานต่อแรงกระแทกจากวัตถุนอกโลกได้ 2. ยานต้องเดินทางด้วยความเร็วหลุดพ้น คือ 11.2 กิโลเมตรต่อวินาทีหรือ 40,320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โครงการนี้แบ่งการทำงานออกเป็น 4 แผนก แต่ละแผนกมีห้องทำงานแผนกละห้อง เพื่อรับผิดชอบการทำงานสำคัญแต่ละอย่าง แต่อยู่ภายใต้โครงการเดียวกัน คือพามนุษยชาติออกเดินทางไปในอวกาศอย่างปลอดภัย เผ่าพันธุ์มนุษย์จะเหลือรอด หรือสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ขึ้นอยู่กับสิ่งเดียวเท่านั้น คือโครงการนี้จะสำเร็จทันเวลาหรือไม่ ปริศนาธรรม 14 ข้อ 1. โลก หมายถึงร่างกายของเรานี่เอง โลกภายนอกประกอบด้วยธาตุสี่คือดิน น้ำ ลม ไฟ ฉันใด ร่างกายเราก็ประกอบด้วยธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟฉันนั้น 2. มหาภัยพิบัติ หมายถึงสิ่งที่จะทำให้ร่างกายเราแตกสลาย สามารถแยกออกได้เป็นสองอย่างคือ 1. ภัยพิบัติที่เป็นกิเลส คือความโลภ ความโกรธ ความหลง 2. ภัยพิบัติที่เป็นพยาธิภัย ชราภัย มรณะภัย คำว่ามหาภัยพิบัติในที่นี้ หมายเอามรณะภัย 3. นักวิทยาศาสตร์ระดับหัวกะทิ หมายถึงคนที่อบรมอินทรีย์มาดีแล้ว จึงมองเห็นภัยจากกิเลส ภัยจากการเกิด แก่ เจ็บ และตาย จึงปรารถนาจะปฏิบัติธรรม เพื่อให้พ้นจากภัยอันไม่มีทางป้องกันได้ ถ้าเรามองเห็นภัยดังกล่าวมา แสดงว่าเราคือผู้หนึ่งที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับหัวกะทิ 4. มนุษยชาติ หมายถึงคนที่อินทรีย์ยังอ่อน เพราะฝึกฝนอบรมการปฏิบัติธรรมมาน้อย แม้จะมองเห็นว่าความแก่ ความเจ็บป่วย และความตายเป็นภัยของชีวิตก็จริง แต่เป็นภัยที่ไม่มีทางหนีพ้น จึงไม่คิดที่จะหนี เหมือนนักโทษที่ถูกตัดสินประหารชีวิตไปแล้ว ถูกจองจำอยู่ในคุกอันแข็งแรงมั่นคง มองไม่เห็นหนทางจะแหกคุกไปได้ จึงหายใจอยู่ไปวันๆ รอวันถูกเบิกตัวไปประหาร ถ้าคำว่าปฏิบัติธรรมหรือพระนิพพานไม่เคยมีอยู่ในหัวสมองเราเลย แสดงว่าเราคือมนุษย์ผู้หนึ่ง ที่ไม่มีทางรอดจากมหาภัยพิบัตินั้น 5. โครงการอพยพมนุษย์ หมายถึงมีเป้าหมาย ที่จะตั้งใจปฏิบัติธรรมให้เต็มที่ ถ้าสามารถจัดสรรตารางชีวิตของตัวเองลงตัว ก็ไม่รีรอเลยที่จะปลีกภาวนาอย่างต่อเนื่อง ถ้าใครมีเป้าหมายนี้อยู่ในใจ แสดงว่าเรามีพิมพ์เขียว โครงการจะสร้างยานอวกาศ เพื่อเดินทางออกจากโลกอยู่ในหัวสมองเราแล้ว 6. ระดมสรรพกำลัง หมายถึงพยายามทุกอย่าง เพื่อให้ตัวเองได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่ อาจปีละครั้ง หรือปีละ 2-3 ครั้ง ถ้าเป็นลูกที่ต้องดูแลพ่อแม่ที่แก่แล้ว บางช่วงอาจขอร้องให้ลูกคนอื่นมาช่วยดูแลแทนบ้าง ถ้าเป็นพยาบาล บางช่วงอาจยอมเสียเงินขายเวรให้คนอื่นขึ้นเวรแทนบ้าง ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขาย บางช่วงอาจยอมปิดร้านมาปลีกภาวนา ปฏิบัติธรรมสักระยะหนึ่งบ้าง ถ้าเราปล่อยชีวิตไปตามยถากรรม เราก็เป็นได้แค่มนุษย์คนหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าใครเคยระดมสรรพกำลังดังกล่าวมาแล้ว แสดงว่าเราคือหนึ่งในบรรดานักวิทยาศาสตร์อย่างไม่ต้องสงสัยเลย 7. การสร้างยานอวกาศ หมายถึงการเริ่มต้นลงมือปฏิบัติธรรมที่เรียกว่าเจริญสติปัฏฐาน4นั่นเอง 8. ยานอวกาศ หมายถึงสัมมาญาณ คือมีความรู้ความเห็นถูกต้อง เห็นความเป็นไตรลักษณ์ของขันธ์ห้าอย่างถูกต้องสมบูรณ์แบบ เป็นความถูกต้องข้อที่ 9 ในหมวดธรรมที่มีชื่อว่าอเสขธรรม เป็นธรรมของพระอเสก หมายความว่าถ้าญาณนี้เกิดกับผู้ใดแล้ว ผู้นั้นจะเป็นพระอรหันต์ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า 9. อวกาศ หมายถึงสัมมาวิมุตติ คือความหลุดพ้นที่ถูกต้อง คือหลุดพ้นเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปาทานในขันธ์ห้า อันได้แก่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นความถูกต้องข้อสุดท้ายในหมวดอเสขธรรม10หรือสัมมตะ10 10. ดาวดวงอื่น หมายถึงพระนิพพาน นิพพานธรรมอย่างเดียวเท่านั้น ที่กิเลส ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย และความทุกข์ทั้งปวง เอื้อมมือไขว่คว้าไม่ถึง อีกชื่อหนึ่งของพระนิพพาน คืออสังขตธรรม ธรรมที่ปราศจากการปรุงแต่ง 11. ญาณมีความทนทานสูง หมายถึงจิตอยู่เหนือโลกธรรมทั้ง8ประการแล้ว ทนทานต่อการเสียดสีของโลกธรรมได้แล้ว ทนทานต่อแรงกระแทกจากโลกธรรมได้แล้ว จึงไม่ต้องทุกข์เพราะโลกธรรมอีกแล้ว เป็นมงคลชีวิตข้อที่35 จิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรม 12. ความเร็วหลุดพ้น ความเร็วหลุดพ้นในทางวิทยาศาสตร์ หมายถึงความเร็วที่จะพาวัตถุไปได้ไกล จนพ้นจากอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงของโลกได้พอดี โดยการส่งแรงผลักเพียงครั้งเดียว ส่วนความเร็วหลุดพ้นในทางธรรมหมายถึง เราจะต้องเพียรฝึกฝนสติให้มีความเร็วสูงจนอยู่เหนือความเร็วของกิเลส กิเลสมีการเกิดดับเร็วเท่าใด สติต้องมีการรู้เห็นเร็วกว่านั้น ความเร็วของสติในระดับนี้มีชื่อเรียกในทางธรรมว่า สติสัมโพชฌงค์หรือมหาสติ ถ้ายังไม่สามารถพัฒนาสติให้เป็นความหลุดพ้นได้ ย่อมไม่มีทางหลุดพ้นจากแรงดึงดูดของวัฏสงสารไปได้เลย 13. งานสี่แผนก หมายถึงข้อธรรมที่ต้องปฏิบัติ ในสติปัฏฐานมีอยู่4อย่างอันได้แก่ กาย เวทนา จิต ธรรม แม้แต่ละฐานหรือแต่ละห้องจะมีชื่อเรียกต่างกัน แต่โดยภาพรวมแล้วคือสิ่งเดียวกัน เปรียบเหมือนบ้านหลังหนึ่งที่มีอยู่4ห้องนั่นเอง 14. เสร็จทันเวลา หมายถึงเราสามารถภาคเพียรปฏิบัติธรรมในการเจริญสติปัฏฐาน4จนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก่อนจะเกิดมหาภัยพิบัติ คือความตายจะมาถึงไหม ถ้าบรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อนตาย แสดงว่าเราสร้างญาณสำเร็จก่อนมหาภัยพิบัติ แต่ถ้าความตายเดินทางมาถึงก่อนบรรลุพระอรหันต์แสดงว่าโครงการนี้จบลงที่ความล้มเหลว ปัจจัยแห่งความสำเร็จ นอกจากการได้รับคำสอนที่ถูกต้องแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่ากันก็คือ เรามีความเพียรพยายามในการปฏิบัติธรรมมากพอแล้วหรือยัง สองอย่างนี้ต้องตระหนักให้มาก